องดินดำนะอุบลราชธานี คุณโยมพิญญาพัฒน์บุญยังร่วมทำบุญที่กองอำนวยการอีกสองร้อยบาทอุทิศให้พอ วิไรบุญยังพอวิไลบุญยังมาเหาะมานับเอาบุญเด้อนี่เด้อ นะ พี่น้องจากอุบลราชธานี นะเพิ่นก็มาร่วมบุญคือกันนี่ บ้านหนองดินดำมาแล้ว มาจากอุบลราชธานีบ้านไหนยังไม่มารีบมาเด้อนี่เด้อ นะคุณโยมประมวลคำบุนะร่วมทำบุญที่กองอำนวยการอีกหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้พ่อขนแม่สีไตแก้วเนาะสาธุ อนุโมทนาบุญกับนางสาวบุญยืนโมรานอกหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้พ่อสิริมาโมรานอกพ่อสิริโมรานอกมารับเอาบุญเอากุศลเด้อ นางสาวบุญยืนโมรานอกได้ทำบุญให้แล้ว อนุโมทนาบุญกับพี่น้องบ้านหินแห่มาแล้ว บ้านหินแห่มาแล้วเด้อบ้านไหนยังบ่มาเฝ้ามาเมนลำเพิง เมนลำพันบ้านหินแห่แต่เพิ่นมาร่วมบุญกับกองอำนวยการอีกสองร้อยบาทเพิ่นฉลาดแท้ๆคนเท่าเก้าสินตามมาติดติดนะกับ คุณโยม ร้อยตำรวจโท สุรศักดิ์ศรียางนอก รองสบป สภบัวใหญ่ ร่วมทำบุญที่กองอำนวยการ นะ เป็นปัจจัยห้าร้อยบาทกาแฟสองถุงน้ำดื่มหนึ่งแพ็คน้ำส้มหนึ่งรังแรกตะซอยหนึ่งรัง นะอุทิศบุญนี้ ไปให้โยมพ่อคำจัดแม่มาลัยสีอย่างนอกปู่แมนย่าอานสีอย่างนอกคุณตาอ่อนจันทร์คุณยายทองสีพงพัฒน์และญาติผู้ร่วงรับตลอดไปถึงเจ้ากรรมนายเวรสาธุ จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้ร้อยตำรวจโทสุรศักดิ์ศรีอย่างนอกได้ทำบุญอุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเด้ออนุโมทนาบุญด้วยอาตามมาติดติดกับพี่น้องจากบ้านถนนหักโยมแม่ขนึงนิดเปไทยสงฆ์บ้านถนนหักอีกหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้ นายเกียรติศักดิ์เปไทยสงฆ์สาธุ ตามมาติดติดกับบ้านหินแห่เอาสองบ้านนี้ไม่พอ แข่งกันทำบุญเว้ยวันนี้ <laughs> บ้านหินแห่กับบ้านถนนหักโยม บ้านหินแห่แม่เสียงพินนะนรชานเพิ่นก็มาโฮมบุญนิดหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้พ่ออารามนอหนองหัวช้างอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุ บ้านหนองหัวสาธุ แต่โยมพ่ออุบลสอนเพ่งพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนายคุณโยมธนวัฒน์พลสวัสดิ์อีกหนึ่งร้อยบาทบ้านหนองหัวช้างบัวใหญ่มาแล้วตามมาติดติดกับคุณโยมธวัชชัยจัดนอกพร้อมครอบครัวบ้านด่านช้างสีคำรำบริจาคน้ำแปดแพ็คอุทิศให้ย่าพลอยสีคำรำคุณโยมสุชาติเราะสูงเนินสาธุ อนุโมทนาบุญกับ พี่น้องจากแสงทอง